สวัสดีค่ะ สวัสดีแต่เช้า หิวแต่เช้ามาพี่น้อง ได้ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ปลาสลิดเหลือหนึ่งตัว ปลาญี่ปุ่น อันนี้จักว่าแปลว่าอย่างภาษาไทย ปลาฮกเกะพะนะ ใครรู้บอกในเด้อออกสมาขา ปลาฮกเกะแปลอะไรภาษาไทย แปลว่าเป็น ตันโคโม อึกฮึก รู้จักแต่อันนี้กับข้าวเหนียวจ้า กะสิลงมือเลยล่ะ บ่เว้าหลายบ่เว้ามากบ่เว้าเว้าหลายยายห่าง สิกินแล้วเลยอ้างก่อน คนหยังบุมักอ้าง กินซ้ำนี่ล่ะค่ะ กินซ้ำนี่ล่ะ แต่เช้า เดี๋ยวสวยสิมาทื่นบักพริก กินจังซี่ล่ะค่ะเช้าๆซ้ำนี่ล่ะเนาะค่ะ I love you ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณไว้ตรงนี้ยายดอกสิเข้าไปขอบคุณในคลิปอีก I love you I love you.